สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายโจมสิพามาเฮ็ดข้าวต้ม พี่น้องเคยกินบ่แบบเอาบักพร้าวขูดเป็นเส้นใส่นำพี่น้องนี่ก็ข้าวยายก็สิเอาบักพร้าวลงไปคลุกเคล้าแล้วยายก็สิเอาเกลือลงกะเอาเฮาเฮาเฮาแกะซิมมันก็ได้เฮาย้านมันอันนั้นเนาะเฮาย้านมันเค็มเกินไปนะนี่ใส่จักหน่อยบัดห่ามันบ่พอดีเฮาเฮาคนไปแล้วเฮาหยำไปแล้วมันบ่พอดีเฮาจั่งค่อยเอาตื่มใส่นี่น้ำตาลทรายใส่เบิดเลยพี่น้องนี่น้ำตาลทรายสี่ช้อนยายตวงมาเกลือสองช้อนแต่ว่าก็ย้านมันเค็มเนาะแต่ว่าน้ำตาลมันได้อยู่นี่น้ำตาลสี่ช้อนบัดนี้ยายก็สิหยำคลุกเคล้าบ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้องเฮ็ดเอาเองคลุกเคล้าให้บักพร้าวมันเข้ากันกับข้าวกับน้ำตาลกับเกลือแล้วก็ห่อเป็นคือข้าวต้มมัดล่ะพี่น้องยำยำจักหน่อยให้ให้เนื้อบักพร้าวมันความมันมันออกใส่ข้าวกับเกลือกับน้ำตาลละลายใส่กันแต่ว่าบ้านบ้านพี่น้องก็สิเอิ้นว่าจั่งใดยายเอิ้นข้าวต้มคลุกโอ๊ยบ่แม่นข้าวต้มหยังวะข้าวต้มหัวงอกก็ได้ข้าวต้มคลุกเคล้าใส่กันพอมันเริ่มเข้ากันน้ำตาลละลายยายก็สิเอาถั่วลิสงที่แช่ไว้ใส่ไปเลยคลุกคลุกเคล้าเข้ากันก็สิห่อเป็นคือข้าวต้มโคนเราล่ะพี่น้องข้าวต้มกล้วยข้าวต้มโคนเรานี่ล่ะใส่กล้วยส่ำนี้ล่ะพี่น้องห่อก่อนพี่น้องยายห่อให้เบิ่งจักสองสามอันผู้ลางคนเพิ่นก็สิเอาถั่วดำใส่ต้มถั่วดำเปื่อยๆแล้วก็เอาใส่แต่ยายนี่เอามีถั่วลิสงยายก็เอาใส่มื้อนี้บ่ได้ห่อใหญ่ดอกพี่น้องตองน้อย <laughs> ห่อพอได้งามๆนี่ล่ะ มันกันห่อใหญ่มันต้องเอาตองช่วงใหญ่มาเลย ต้องตัดเอาตองก้านใหญ่ๆ เขาเอิ้นข้าวต้ม หัวงอกก็ว่าได้ข้าวต้ม คลุกเคล้าก็ว่าได้ เพราะว่ารวมมิตรขวดขูดบักพร้าว กระเทินเขาเอิ้นบักพร้าวทึมทึกทึมทักนี่ล่ะใส่ กับน้ำตาลเกลือใส่ หมู่ยายก็เคยห่อกินดูอยู่ บีบให้แน่นๆน้ำสิบ่ได้เข้าข้าวต้มจั่งสิบ่ได้เละพี่น้อง วิธีการบีบ ตอกมาบาดนี้ ห่อให้เบิ่งจักอัน ตอกก็ไม่ไม่หมาดๆเด้อพี่น้องตักเอา <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้องถ้าเบิ่งตอนสุกแล้วเด้อจ้า มาพี่น้องสุกแล้วข้าวต้มจ้า สวยๆจ้า ข้าวอ่อนอ่อนนิ่มนิ่มพี่น้อง ยายขูดบักพร้าวใส่ เอาเกลือใส่เอาน้ำตาลใส่ เอากล้วยใส่ รสชาติกลมกล่อมพอดี เลยพี่น้องนี่ ห่อแบบนี้ก็แซ่บเด้ออร่อยมากเลยพี่น้อง ดีก็ห่อกล้วย ห่อข้าวห่อกล้วยซื่อๆแบบนี้นี่มีทั้งสามรสเลยนี่ หวานมันเค็ม กลมกล่อมอยู่ในตัวพี่น้อง บาบ่เสียเฮ็ดกินคือยายลองมึงเด้อขูดบักพร้าว บักพร้าวซ้ำเฮาใส่ขนมสั้นขนมเปียกปูนนี่หยังอะนะ มันสิพอดีเลย ผู้ใดมีถั่วดำมักถั่วดำก็เอาใส่อันนี้ยายใส่ ถั่วลิสง แช่น้ำแล้วก็ใส่ล้างข้าว ล้างข้าวจักสองสามน้ำพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้า <laughs>